สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้พวกเราจะทำชูโรส ซึ่งพวกเราก็สัญญากันแล้วว่าพวกเราจะทำวิดีโอสอนทำอาหาร และในวันนี้พวกเราก็จะทำชูโรส ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ มีน้ำตาล มีเกลือ มีแป้งสาลี มีเนย ไข่2หรือ3ฟองก็ได้ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ช้อน <laughs> มีช้อนแล้วก็มีหม้อ แล้วก็มีจาน และก็มีมีดกับเขียง ในวันนี้พวกเราก็จะทำชูโรสที่มีคนแต่คนบอกว่ามันทำง่ายมาก เรามาลองทำกันเลย ก่อนอื่นเราต้องเอาน้ำ1แก้วใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาล3ช้อน 2 แล้วก็3ช้อน ใส่เสร็จแล้วก็ต้องใส่เกลือ ประมาณ1/4ช้อน ประมาณเนี้ย แล้วก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็คน ใช้คน คนให้มันเข้ากัน ไม่ต้องใส่หมด อุ้ย นี่ ประมาณสัก1/3ของเนย แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาขึ้นไฟ แล้วก็คนให้มันละลาย แล้วก็คนให้มันเท่ากัน หลังจากนั้นเราก็เตรียมแป้งสาลีแก้วหนึ่ง แล้วก็เทเข้าไประหว่างตอนที่เนยมันใกล้เดือดแล้ว ระหว่างรอให้เนยมันเดือดก็สามารถทำช็อกโกแลตก็ได้ หั่นช็อกโกแลตให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็นำไปทำให้มันละลาย ใส่น้ำตาลด้วยก็ได้ ขณะนี้เราก็ใส่แป้งสาลีเข้าไป แล้วก็คนให้มันเป็นแบบนี้ คนและแล้วก็ทำไข่ด้วย ทำไข่แล้วก็คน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 ให้มันเป็นเหมือนจะทอดอะแต่เราจะใส่เข้าไปฟองแรกเราใส่เข้าไปเลย แล้วก็คนให้มันเท่ากัน ฟองที่สองแล้วก็ และฟองที่สองเราก็ต้องใส่เข้าไปทีละนิดทีละหน่อยแบ่งเอา แล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อนที่จะใส่อันที่แบ่งไปแล้ว นี่คือช็อกโกแลตที่พวกเราทำ มันเข้มข้นมาก น่ากินมาก หลังจากนั้นพวกเราก็นำใส่ในถุง แล้วก็มาบีบลงในน้ำมันแบบนี้ แล้วก็ทอดไปเลย หรือว่าจะบีบในกระดาษทำอาหาร แล้วก็เอาใส่เข้าไปเลยก็ได้ แล้วแต่ นี่ของหนูอ่ะมันไม่ตรง <laughs> หลังจากนั้นพวกเราก็ต้องเอารอให้มันทอดทั้งสองข้าง ให้มันได้สีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อนๆ ทองๆ แบบเนี้ย
เพิ่งทำไป แล้วก็คิดว่ามันอร่อย อ่ะ นี่นะคะ คน ลองชิม ลองชิม ร้อนนะคะ <laughs> คำแรกร้อน คำที่สอง
อร่อยมาก คือมันกรอบข้างนอกแล้วมันละลายในปากข้างในเลยนะคะ
โอ้โห โอ้โห และนี่คือที่เราทำไป มันแตกไปนะ ด้านในมันแตกไป ก็เลยต้องเอามาใส่ด้านนอก แต่เราก็กินไปแล้ว มันอร่อยมาก เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันไหม้ เดี๋ยวมันไหม้ มันอร่อยมาก และมันทำง่ายจริงด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะที่ดู
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้นะคะ ถ้าอยากกินก็มาลองกินเลย มาทำมากินเลย โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์ว่าทำแล้วมันอร่อยไหม มันเหมือนกันกับพวกเราไหม เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
บาย
ย